ทำคลิปนี้จะอุ้ย มาดูค่ะเพื่อนๆ มาดูมาดูถึงเมือง Welcome to Luzern แล้ว Luzern มาเที่ยววันนี้จะลงเรือนะคะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ ดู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 เดี๋ยวพี่จะพาไปดู Welcome ทุกคนเยอะมากเพื่อนเดี๋ยวจะไปลงเรือกันนะคะ ดู สวยไหม Welcome to Luzern in Luzern สวยมากเนาะคนเยอะมาก วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุดคนเยอะมากค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เพื่อนเดี๋ยว สวยไหมสวยไหม มาไหม เมืองนี้เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเสียงของเป็นเมืองนาฬิกานะคะ เพื่อนนะคะ มาดูอาเลียอู้อาเลสคอมเพล็กดู ตรงนั้นมันเป็นที่ศูนย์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  ศูนย์ที่เขามาแสดงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเยอะมากตรงนู้นนะคะ Kunstmuseum แต่อันนี้เป็น Bahnhof ทุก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 สถานีต้อง ทุกสถานีต้อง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 ทุกสถานีต้องมาที่ที่ลูเซน นะคะอู้ สวยมาก สวยมากใหญ่มากเนาะ เหมือนกับที่แต่ตอนที่ไปปารีสนี้มันจะ ยังไงล่ะ พวกเรา มาเที่ยวมัน sehr sehr groß sehr schön sehr interessant โอ้ มาอามาเดียวลูกกระหมอลูกกระหมอ ลูกกระหมอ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 อุ้ย จะไปถึงนั่นแล้วเดี๋ยวไปทำอีกหนึ่งคลิป นาแค่ดูสิชีวิต ชีวิตคือการเดินทางใช่ไหมคะ ดู สวยมากเลยเนาะสวยมากอุ้ย ดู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 ชีวิต อันนี้เป็นสถานเรือนะคะกำลัง มารออยู่ที่สถานเรือ นะคะมารออยู่ที่สถานีของ เรือข้ามถนนก่อนนะ เดี๋ยวทำใหม่อีกเสียงดังมากกลุ่มนี้กลุ่มวัยรุ่นหนุ่มๆมีแต่หล่อๆจะเลือกเอาใครดีเนาะ